ครับสวัสดีครับเดี๋ยว เราจะมีอัลบั้มเพลงของลูกไข่ออกมานะครับอ่าไอ้นี่ฝากแซมป้ลนั่นแหละ บอกว่าก่อนครับนะเดี๋ยวฟังเพลงลูกไข่นะครับจากถอนแล้วเดี๋ยวเจ้าเจ้าทางเพจและก็ช่อง YouTube ของตะลุงบ้านนาครับสวัสดีครับเพลงของเพลงของเพลง ชื่อลูกไก่ กดไลไอ้หนุ่ยกันนาทางแป้ตะลุงบ้านนาทำไม จะนึกไปใจ หัวจางปีกับลุงเทงแกเล่นกันเองบ้านไกลเรือนไกล ลุงปลาปล่อยคงมือฮอกพูดเรื่องตลกก็มีมุกไม่ไม่ลุงปูนชอบคุยเรื่องคำแควนแควนจะจำจะตอนหน้าได้ใจ ลูกไก่มาแล้วแม่ปอ ลูกไก่มาแล้วแม่ปอลูกไก่คนล่อชอบกับมอเตอร์ใจ นี่คือลูกไก่ ก็ใจไอ้หนุ่ยกันนาทางแป้ตะลุงบ้านนาทำไม จะนึกบายใจ ลูกไก่วันไปโรงเรียนคุณครูหลายเกียนเรียนไม่ก้าวใน เด็กชายทิมและเป็นเพื่อนร่วมห้องไอ้นี่กี่กองและจัดกูลูกไก่ เด็กชายเต็ดแล้วกับเด็กชายจูงล็อกแปรตายห้องว่าได้ใจ ลูกไก่ชอบเรียนอังกฤษ ลูกไก่ชอบเรียนอังกฤษบอกว่าไม่อิดแล้วกูปิดโมบาย นี่คือลูกไก่ กดไลไอ้หนุ่ยกันนา ทางแป้ตะลุงบ้านนาทำไม จะนึกไปใจ ครับขอบคุณนะครับเพลงนี้จากฝ่ายปากกาของนั่งเบิร์ดควายดาราทิ้งครับขอบคุณครับ
เพียบ
เทียบ เทียบเหลือครับ อ่าเดี๋ยวก็ควัก ติดตามชมผลงานเพลงนี้ด้วยนะครับอ่ากำลังทำมิวสิกอยู่ทำมิวสิกเสร็จเดี๋ยวเราจะไปอัดในห้องอัด ห้องอัดกล้องเบาปลาเที่ยวแปลบกับอืม กับหน้าไม่กี่วันเดี๋ยวก็จะทำเซตกับเพลงกล้องลูกไข่กันนะ ควักติดตามชมในช่อง YouTube และช่องเฟซและช่อง TikTok ด้วยนะครับกล้องตะลุงบ้านนาครับ บาย